โอ้กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Battlefield 4 ฮะ กลับมาอีกครั้งอะไรนี่มัน part แรกนะครับผม ทุย นะฮะ วันนี้เรากับเกม Battlefield 4 นะครับ วันนี้จะมารีวิวกันให้ทั่วหน้านะครับ ผมอยู่กับท่านอยู่กับรายการ Rush Gaming Studio นะกับคุณเบนจามินนะครับผม แล้วก็เกมนี้ผมก็เพิ่งไป pre-order มานะครับ แล้วก็ได้มาแล้วก็เพิ่งมารีวิว cash อัพลง YouTube นี่แหละฮะนะก็เริ่มก่อนเลยนะฮะ ก็ผมเล่นไปบ้างแล้วนะครับ ก็เลยถ้ากด Start New Campaign เนี่ย ผมก็ต้องเล่นใหม่หมดเลยงั้นผม Replay Mission เราแล้วกันนะครับผม เล่นด่านแรกก่อนเลยก็คือ Baku Baku นะฮะ เล่น Easy ไปก่อนนะฮะ Basic Basic นะครับผม ขออนุญาตเลื่อนเก้าอี้นะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ ตอนนี้มีการวางแบบพรีเมียมนะครับ ให้ pre-order กันแล้วนะครับ ราคาประมาณ 1,690 ถ้าจำไม่ผิดนะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจว่า 1,400 หรือ 1,600 นี่แหละ ก็ราคาพันๆขึ้นแล้วกันนะฮะไม่ต้องห่วงพันขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงคริสต์มาสอาจจะมีการลดราคาก็เป็นได้ งั้นขอให้ท่านรอคริสต์มาสแล้วกันนะครับ เพื่อความคุ้มนะครับผมยังเสียดายนะทำไมผมไม่รอคริสต์มาสวะเสือกมาซื้อราคาแพงๆอย่างนี้นะฮะวันนี้ก็รีวิวเต็มที่จัดไปฮะกับ First Mission Baku Baku Yeah, let's do it. สำหรับเกมนี้นะครับ การ์ดจอนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดนะครับ พูดเรื่องนี้กันนะฮะ Electronic Arts Present yeah Dice นะฮะของค่าย Dice นะครับเกมนี้ That what I'm talking about. Battlefield 4
Man,
โอ้
I'm gonna die in this song.
ฉันไม่อยากจะตายกับเพลงนี้เลย แพ็ก พูด
Hey, Irish.
Hey Irish
What kind of fish they have in Baku?
มึงไว้ว่าตกปลาอะไร
Hey, give me stress, Sergeant.
Fish อะไร
Hey, Recker.
เฮ้ยเลเกอร์เลเกอร์
Get back in the game, man.
เฮ้ยเฮ้ย
Stay with me.
อยู่กับฉัน สิตอนนี้
Nice play, Recker. That is some of the finest driving I've ever seen.
เยี่ยมเลยเนี่ย นี่ ใครเป็นคนขับวะเนี่ย
Right there until the end. Hit the light pack.
เปิดไฟดิ yeah
Oh. The seat won't budge.
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
Hit this, Sergeant.
ไอ้เหี้ยนี่มันติดอยู่เนี่ย
Irish, the worst thing we can do in a situation like this
เราทำอะไรไม่ได้ในสถานการณ์นี้
is panic. Talk like that, man. You scare the crap out of me.
เรายัง คง
Hey, Pack, help me move this seat, man.
ติดอยู่ เนี่ย
We're still sinking.
โอ้ยเราจมอยู่เลยเนี่ย โอ้ยทำไงดีเดี๋ยวเฮ้ยได้ยินใช่ไหม
How, man?
เราจะทำไงเนี่ยจะออกไปได้ไงประตูมัน ขี้
This wasn't how it's supposed to happen, Irish. Recker, take my gun. The fuck you thinking, Dunn? The fuck you thinking?
นายคิดจะทำเหี้ยอะไรก็ บ้าง
The wolf survivor's gotta chew off its own leg.
ฮะ นี่มันเป็นทางเดียวที่นายจะรอดนะ
Fire!
ตอนนี้ขาจะติดแล้ว ยิงอย่างเดียว
Now, Recker, shoot out the window.
ห้าม ทำ นี่ปฏิเสธ นี่มันคือคำสั่ง
Fucking do it, Recker!
ยอมอย่าเย็ดดูอิ
Save yourselves. Get out of here.
แปลตรงไปเปล่าวะ
Fucking bullshit, man!
ไม่อย่าทำอย่าทำอย่าทำยิงกระจกไม่งั้นทุกคนตายหมด
The window, you all die!
กดคลิกซ้ายนะเพื่อยิง 14 นาทีก่อนหน้านั้น There was some เหยียบประตู เปิดประตู Yeah there was some talking about นะ Battlefield 4 นะฮะ สำหรับ System Spec ที่ใช้นะครับ ก็คือ Recommend ก็รู้สึกจะ GT 630 นะครับ ส่วนใช้ได้ดีที่สุดก็ GTX 60 นะครับผม สำหรับผมเนี่ยใช้ GTX 660 นะฮะ ถือว่าลื่นเลยนะ ลื่นหัวดอหัวแตก นะฮะ ก็ดูที่ Option นะฮะ ก็ปรับ Ultra ได้สุด ส่วน Resolution Scale เนี่ยผมปรับ 110 ถ้าปรับ 200 เนี่ยมัน เป็นอะไรที่ทารุณ มากๆนะ Yeah ส่วนคนไหนนะครับที่เล่นแล้วก็ตกจริงๆนะครับ สมมติการ์ดจอตัวเองเงี้ย สัก GTX 690 660 หรือว่า Radeon 7790 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่แม่งยังเสือกกระตุกส้นตีนส้นตีนเหี้ยๆนะครับ ขอบอกไว้เลยนะครับ ท่านต้องอัปเกรด driver ของท่านนะครับ เพราะว่า มีการอัปเดต driver เมื่อวันที่ 28 เมื่อไม่นานมานี้นะครับ อัปเดตและทำให้ลื่นเลย เพราะว่าเกมพวกนี้เนี่ยต้องใช้ driver รุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่านี่ถือว่าส้นตีนสัสๆใช้ไม่ได้นะครับ มันจะ กระตุก ลืมบอกไปกด F เพื่อ Open เปิด yeah นกนกนก
Policy!
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
Damn it, Recker.
ตกใจหมด เลยแล้วก็ยิงหน้านายแล้วเนี่ยเลยเป็นขี้เกียจรู้ไหม
I almost shot you in the face. You lost your tail.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
Ease up, Pack. Where the hell you been? After the handoff on the parachute, I came straight here.
ผมทำให้ท่านผู้ชมตกใจใช่ไหมเนี่ย
They were Russians, right?
มึงทำให้ กูตกใจเนี่ย
Spec ops, one second they're there, the next they're not. Take deep breaths, son.
นะฮะ
You got the intel?
ไป หายใจลึกๆ ตอนนี้ได้ข้อมูลยัง
Got it. Nice play.
เยี่ยมแล้ว ได้ข้อมูลแล้ว
Shit. It's already daylight.
ขี้
We gotta get to the extraction point. You got a 20 on Irish?
ขี้กัน
I thought he was with you. Breaking radio silence.
เอาเพื่อนเราหายไปคนหนึ่งนะฮะ
Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20?
Tombstone แล้วเชื่อ ตอนนี้อยู่ทางเหนือ เรากำลัง coming hot เลยเนี่ย ร้อนสัตว์
Copy, Irish. We got you.
ประเทศไทยมันร้อนนะต้องเข้าใจ
Get ready.
ไม่ใช่
Take position by the window. We gotta cover Irish.
นะฮะ เอาอาวุธนะฮะเลยอย่างนี้นะครับ มาตอนแรกนะฮะอาวุธจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ผมเล่นไปแล้วนะฮะก็เลยอาวุธถือว่าเยอะ พอสมควร นะเลือกปืนก่อนเลย ผมขอ เลือกเป็นปืน recommend ที่เขาให้มาแล้วกัน จะได้แบบไม่งงนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็ใช้เป็นอันนี้ Yeah แล้วก็มี special นะครับ ปุ่ม special คือกด T นะครับ จะมี special อันนี้น่าจะเป็นเลเซอร์นะครับ ส่วน sniper เนี่ยจะเป็นเล็งนะครับ ผมจำไม่ผิด เอ้าเอ้าไอริชไอริชโดนหมาแดกแล้วหมาหมาหมาโอ้โห เฮ้ย
Hostiles in the windows across!
Hostile in the window ส่วนกด X นะก็คือปรับแบบรูปแบบการยิงนะฮะ อันนี้ก็ยิงนัดเดียวนะฮะ แต่แรงแป่งแม่นด้วย ตอนนี้ถ้าปรับหลายนัดเนี่ยมันจะกระเด้งกระเด้งกระดอน yeah สัตว์ headshot bitch เฮ้ยนายต้องใช้เบอร์นี้นะเต็มตัว อย่าคิดว่าจะหนีรอด เราเคยเล่น multiplayer Battlefield มาก่อนนะฮะ กับคุณ Ice Slasher นะครับผม ต้องเข้าใจเขานะฮะ การเล่นที่ sweet taking damage
Get up here!
เฮ้ย Irish ขึ้นมา
Got them all! Clear!
เคลียร์แล้ว ตอนนี้ ส่งมือมา yeah สวยสวยสวย
Irish?
โอ้ย
I guess it's safe I'm staying so safe.
เย็ดเย็ดผู้ชาย
Tombstone, on the move.
<laughs> แปลตรงอีกแล้วนะฮะ ณ จุดๆนี้นะครับ ควรจะทำการเปลี่ยนปืนดีหรือไม่นะเอาเป็นนี่กัน stability สูงดี ปืนนี้
Are you coming, Recker?
แล้วก็กระสุนเยอะด้วยให้มา 31 นัด แล้วก็เปลี่ยนลำกล้องได้ด้วย yeah เนี่ยปึ๊บปัดไปมาไม่มีอะไรทำ
Hey, come on, man. Let's move.
ไปกันเร็วพวก
Fortress, this is Tombstone Actual.
Fortress นี่ คือ Tombstone Actual
We got the package and stirred up a hornet's nest.
ตอนนี้เราได้แพ็กเกจก็คือเนี่ย
Moving towards extraction.
<laughs> เรียกพวกตัวเองว่าแพ็กเกจเลยเหรอตอนนี้เราได้ข้อมูลครบแล้วอะไรอย่างนี้เต็มแล้ว
In the atrium.
เอาทีมคุณมาที่
Haven't spotted us. We'll take them out together.
position ที่เรานัดเอาไว้
Tag them and give the signal.
Tag them กด tag นะก็คือกด Q นะก็คือ engage นะฮะทำการให้สัญญาณนะครับ แล้วก็แดกแม่ง target eliminate
Good teamwork, Tombstone.
enemy neutralized target physical engage โอ้
Careful! They're in the side rooms!
กด G นะเพื่อ throwing the frag นั่นเองนะคือการปาระเบิด throwing the frag that was I'm talking about. Oh yeah, enemy down, headshot bitch. ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออลืมบอกไปนะ Battlefield 4 ใช้ Frostbite 3 ในการเล่นนะครับผม ในการสร้างผู้ผิดอุ้ยเฮ้ย throwing the frag again bitch Yeah ตรงนี้ก่อน Target principal engage. Target neutralized.
Give me a sit rep.
Fudged up, but I'm up.
No way around.
เฮ้ย
Get down there.
What the fuck อ๋อ ผมไม่กด R ค้าง เปลี่ยนปืน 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 เฮ้ยหรือว่าปืนนี้ดิ ปืนนี้ก็เฟี้ยวดีนะ แต่ไม่ชอบ ชอบนี้มากกว่า Yeah นะฮะ ตรงนี้นะบางคนอาจจะไม่ผ่านเพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
Everyone okay?
แต่ผมว่าน่าจะผ่านนะ คือเขามี gadget slash stash มาให้คือกล่องเก็บ gadget ก็คือพวกอาวุธเสริมนั่นเองฮะ
This is our way out. Recker, check that crate for explosives.
จะเป็นพวกระเบิด C4 อะไรอย่างนี้นะฮะ เลือกไปเลย 2 อัน เย่มา แล้ว
All right, make it sing.
คนที่เล่น multiplayer ก็จะรู้ดีแล้วคุณควรทำยังไงนะครับ มันเป็นอะไรที่กี่มากนะฮะ กี่แปลว่า กี่อ่ะ กี่ก็คือ
Come on, open it up, Recker.
เรื่องเล็กๆน้อยๆนะขี้ขี้กี่กี่
Fire in the hole, everybody!
นะวางเยอะๆเลยฮะ มันเป็นของล้ำค่า เย้
Let's go.
ขี้ระเบิดกันเลยทีเดียวณจุดๆนี้นะฮะ
Tombstone Actual, this is Firebird 2-1.
Tombstone นี่คือ Firebird
Inbound. What's your ETA?
นี่คือเฮลิคอปเตอร์ยิงได้ 2-1
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
yeah
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
นี่ กราฟิกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าใช้ได้กันเลยนะจุดๆนี้นะครับผม เฮ้ย นาย
Wreck,
อาวุธไป
scan the area.
Scan the area
That's the building.
ตรวจจับพื้นที่ ดูสิ
It's more like half a building.
กด Q ค้างนะฮะ จะเป็นการส่องกล้องนะฮะ ตรวจพื้นที่ด้วยนะฮะ
Yeah, the two smokestacks. Straight across. You see it, Recker?
เห็นแล้ว เยี่ยมเลย เอาละเราต้องไปแล้วนะเขาบอกว่าภารกิจต่อไปคือ move toward the extraction นะ ฮะ
Come on, Wreck.
กด Q นะ ฮะแท็กเลย
You should see the extraction point to the southwest.
จัดให้หนักนะฮะ จัดให้หนัก จัดให้หนัก เฮ้ย นาย just throwing the frag first นะปาไปเพื่อ เฮ้ยหลบก่อนเลือดเหลือ29คือเฮ้ย ระเบิด เสร็จ โอ้ yeah target principal engage ชักอุ้ยกด E นะฮะ Yeah enemy down melee bonus สำหรับภาคนี้นะ melee จะมีเป็นเอฟเฟกต์ melee เนี่ยสำหรับ Battlefield 3เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้อยู่แล้ว melee ของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่แปลกมากก็คือ เวลาเราฟันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบฟุบมีลีลานะฮะ แต่ว่าภาคนี้ก็มีลีลาเพิ่มนะก็คือ สมมติศัตรูฟันเรามาอย่างเงี้ยเราสามารถกด F นะครับเพื่อทำการฟันกลับนะฮะ เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเล่น multiplayer นี่แบบมันกด F กันกระจาย มาแล้วเยส support นะฮะเฮลิคอปเตอร์ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
I'll cover your advance. Send me targets.
เฮ้ย เอานะฮะใช้ปืนนี้นะ เฮ้ย Tactical target principal engage. Let's move. เฮ้ย Target move forward.
Okay, standing by for targets.
เวเดกันยังเต็มที่ มาต่อกันเลยนะครับ เฮ้ย โอ้ shit
Okay, give us your target.
กด Q นะฮะเพื่อสั่งให้ character มายิงได้นะฮะ Yeah, copy that. Target principal engage. Squad kill. Yeah. ปึ๊บนานมึงจัดไป นะกูก็โง่ตั้งนานไม่สั่งให้เฮลิคอปเตอร์ยิงนะ เฮลิคอปเตอร์ยิง
Hold on.
พูดไม่ชัดเลยเราคนไทยวะเนี่ย คนไทยต้องพูดให้ชัดนะเพื่อน Let's do it นะฮะทำเหมือนใน ถ้าคุณนะครับ นี่ก็คือด่านใน 17 นาทีของ Battlefield นั่นเองนะ คือด่านแรกนะ Fishing in the Baku ตกปลาในบาคูนะฮะผมแนะนำว่าพอขับมาแล้วไม่ต้องขับ โอ้ <laughs> ขอโทษ ชน ถังระเบิด นะขอแนะนำให้ท่านออกรถนะฮะ อย่าไปมัวมันกับการขับนะฮะ แล้วก็เข้ามาในนี้นะฮะ เป็นอะไรที่ โอ้ มาต่อกันเลยทีเดียวณจุดนี้นะฮะ ทำการแท็กนะครับ นี่ผมขึ้นมาชั้นบนสุดเลยเนี่ย Yeah. Oh shit Irish คุ้มกันด้วย Three throwing the grenade. เฮ้ย ยิงจัดไป Yeah. Target principal engage. เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ชอบเอฟเฟกต์มาเลยนะ Battlefield 4 เนี่ย สุดยอด ไอห่าแม่งก็ยิงกูจังเว้ย โอ้
Ready to engage. Give me a target.
Ready to engage. Engage นะ กด Q นะ engage เลย
Stand by.
Yeah ยิงให้เรียบร้อย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ เรียบร้อย โอ้ หัวเห็ด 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 โอ้โห กระตุกเลย คราวนี้มึง จัดไป Let's go, bitch. Gonna move on. ยิงถังระเบิดยิง Yeah.
Hey, you got more heat signatures on the ridge ahead.
ปุ๊บ
Okay, give us your targets.
Give me the target. แท็กเลยฮะ แท็ก
Engaging target.
โอ้ย ไม่รอด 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 อันนี้ไม่รอดนะ ไม่รอด จัดไป ปึ๊บ ไม่โดน
Hang on, gotta reload.
แท็กอีกรอบนะฮะ แท็ก ยิงให้หมด ปึ๊บ ไม่รอดครับน้อง
Ready to engage. Give me a target.
Engage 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 เลย จัดไป Target principal engage โอ้ย เอา โอเค
Okay, standing by for targets.
ยิงพวกนั้นดิ
Standing by for targets.
เฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว yeah ไปต่อ อุ้ย ปาระเบิดไปข้างใน yeah enemy down
We got him on the run. Push on.
Keep pushing forward ไปต่อ ภารกิจต่อไปนะคือ reach the factory roof นะครับผม Get slash เฮ้ย ไอ้เหี้ย RPG โอ้ย เต็มหน้าพ่อคุณเลย นะฮะ ไอ้ kill engage โอ้ย โอ้โห หัวเห็ดเฮลิคอปเตอร์หลบแล้ว
Tombstone actual.
อ๋อ
Their RPGs.
แฮก
Stick to the plan, Dunn. Push on to the roof.
อ้าวเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วครับ เอาเราจะไปที่นั่น ทีกดทีเนี่ย yeah target principal engage yeah target control like ตายหาสักทีสิมึง นะฮะเชื่อผมนะเปลี่ยนปืนนะ โหเลือดกูเหลือ22เนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้วอ๋อ โอ้ย อาการหนัก ยิง คำสั่งกด G throwing the flash yeah enemy down โอ้ย ไป สำหรับภาคนี้จะมีเลือดบอกด้วยนะฮะอยู่ข้างขวาล่างนะครับแต่เลือดก็จะเพิ่มให้นะครับ บอกไว้เพื่อแบบว่าเผื่อเราจะตายห่าแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม โอ้ย โอ้ย โฟกัสเอาไว้โฟกัส แฮกให้หมดที่ เฮ้ย เชี่ยชิบหาย enemy down multiple kill ใจเย็นเพื่อน yeah ดันไปก่อนเลย boom enemy down เฮ้ยเราเห็น อย่าเนียนอย่าเนียน ไปข้างหลังนะฮะแล้วก็ stealth เลยฮะ stealth stealth ไอ้สัตว์ สัตว์ ชิบหาย ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ ขี้ระเบิดกันเลยทีเดียว ขี้กระจาย อุ้ย โอ๊ยวาง ปุ๊บไปแล้ว multiplayer เฮ้ยกูเห็นไม่ต้อง ปุ๊บกด Yeah target neutralize
The entrance is clear. Push into the...
ไปต่อกันเลย อย่าแผกไม่รอกูเลยไอ้หานี่มึง Yeah, let's move.
This rickety old place creeps me out.
นี่มันสถานีเก่าเลยเนี่ย แม่มีชิดด้วยนะขี้ shit จินกระจาย Let's go. ฮะเชื่อได้เลยนะฮะว่าถ้าขึ้นไปมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
Forget it.
ลืมมันซะ
We're all alive, guys.
เรา
That's all that counts.
รอดชีวิตหมดแล้วตอนนี้นี่คือสิ่งที่
Clear. Corners, guys.
พวกเรารู้
This shit is the best way up.
เคลียร์ตอนนี้
It's the fastest. No time to explore any options.
ไอ้ขี้ นี่มันจะ พาเราขึ้นไปข้างบน เหรอฮะ
Wait till you see the terrace view. Oh, I expect to be blown away. Shut up. Eyes peeled.
เอ้ยกูปาก Eyes peeled ตาสว่างแล้วตอนนี้ เปิดโลกกว้างเอา ไว้
Actual radar's lighting up.
Tombstone เราจะ
We got hostile air.
เครื่อง แอร์ โอ้ shit ยิง อย่าไอ้ยาไอ้สัสอ๋อ shit โยโอ้โห Run for your life! Get up, get up, move! Oh shit, oh my god damn it. โอ้ย
Place down!
Run วิ่งไอ้สัสโอ้ย วิ่งโอ้ย22 22โอ้ยอ่า Run
Where the hell are you?
อ๋อ
It's backing up.
ไปแล้วขึ้นไปชั้นบนสุดไม่รอใครแล้วกูวิ่งเป๋อ
Better be fucking worth it!
Fucking worth it. ไอข้อมูลนี้มันต้องสำคัญมากเลยเราต้องรีบไป
Unstable.
โอ้ย ตึกจะถล่มแล้ว Oh my god damn it โอ้ย ไปแล้วเช่นครับโอ้ยอุ้ยเสียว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 โอ้ โอ้โห สังเกตนะคนไหนเล่นฉากนี้คุณจะเสียวตามากนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยิงให้หมด โอ้ยกระตุกโอ้ย เฮ้ย fuck อ๋อตีกูโอ้ยคุยเอ้ยคุยนมเอ้ยนมไปข้างเอ้ยแขนเอ้ยแขนหลุดโอ้ เดี๋ยวจะตายหาแล้วเอา shit ขี้ขี้เฮ้ย กำลัง going down. Oh my god damn it โอ้ย โอ้ fuck อียังแค่อ๋อ ตายห่า
Holy shit.
Holy shit
You okay, man?
นี่โอเคไหม
Pack, any sign of Hawkins and the rest of the crew?
No one survived that.
ไม่มีใคร รอดเลย
Get Dunn away from the wreckage!
I can't. He's buried.
Try! I'm over here digging up Recker!
พูดไม่รู้เรื่องอ๋อ
Oh, my liver. Oh, man.
โอ้ยขาฉันขาฉัน
Jesus Christ, his leg looks like pop sausage.
You're gonna be fine, Dunn.
ขาโอ้ ยแต่ต้องรอดนะต้อง
You're gonna be okay, man. We're gonna get you out.
Pack the fuel!
ปลอดภัย
I know, I know.
เฮ้ยน้ำมันโอ้ shit stop brake โอ้ยมีคน มา
Recker, cover me! Get out! Get out now!
เฮ้ยออกไปออก ไป
Get out!
เฮ้ย
Please, I'll help you.
No, no, no.
Please.
No, you have to get out of here.
นายต้องออกไปจากที่นี่ที่มันไม่
It's not safe. Civilians.
ปลอดภัย
Recker, I need your knife! Well, Staff Sergeant.
อะไรวะเนี่ย บาคู
Gotta cut the leg.
Construction Ltd
Gotta do what?
Recker, come here!
อ๋อบาคูนี่ เป็น
Get over there, Recker. I got this.
ไอ พวกนี้ด้วยกัน
Go!
อะไรเนี่ย
Recker, I need your help!
เอ้ยฉันต้องการการช่วยเหลือของนาย
A wolf stuck in a trap will chew off its own leg to survive.
จะรอดได้เนี่ยต้อง
The bones powder, just flesh and uniform keep him in here.
ตอนนี้กระดูกฉันมันชาแล้วโอ้ my god ต้องตัดแล้วเนี่ ย
Do it, cut it now!
cut it now มึงให้กูตัดอะไรควยใช่ไหมอ๋อควยขาดอ๋อ
Gotta go. Is he dead? He's not dead, he's just passed out.
เขาเป็นหมันหรือ เปล่า
You're the combat lifesaver, man.
อ๋อ
You should know this, Pat.
น่าจะเป็นหมันนะเนี่ยโอ้ย
It's like a 3-hour course!
สภาพโอ้ย3 ชั่วโมงโอ้ยโอ้ยโดนอีกดอกหมันกระจายโอ้ยเฮลิคอปเตอร์ตามมาอีก
Incoming! Down!
incoming down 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 โอ้ let's go ไปกันแล้วโอ้ย
Go, let's go! Chopper's coming back around, let's go!
ช็อปโอ้ย chopper มาแล้วเลยไปแล้วโอ้
Hey, just ask Johnny's all right, huh?
ย โอ้ shit ไปแล้ว
Come on, in! You're gonna be okay, Dunn.
ดัน โอเคไหม
You're gonna be okay. We're gonna get you out.
เราต้องเอานายออกไปจากที่นี่เดี๋ยว
Okay.
นี้
It's gonna be okay, right?
นี่ก็จะมีโอเคใช่ไหม
Boss, man, you're damn right it's gonna be okay.
ก็ต้องโอเค กด F นะ enter
Let's go! Recker, take the wheel!
yeah จะเอาล้อไปก็คือขับรถไปเลย
Fortress, this is Tombstone.
กด C นะฮะ
Our evac is gone.
เปลี่ยนโหมดได้นะก็คือ
Need another way out.
โหมด
Do you copy?
ลุก นะฮะ เล่น multiplayer นี่จะรู้ดีเลย กด shift นี่ boost นะครับผม ก็คือการวิ่งเร็วไปขับเร็วขึ้น boost นั่นเองคล้ายๆใช้ในตัดมั้งเดาเอา
Copy, Fortress, en route. Where's the chopper?
ไปแล้ว
Shit, my leg. My wife's gonna kill
<laughs> มึงห่วงเมียตัวเองเหรอบอก
Done.
นี่ถ้าเมียฉันไม่เห็นขาเนี่ยนะ
Be fine.
ฉันตายห่าแน่เลย
We'll get you home. You're gonna be fine.
me. If the intel we got is right about Admiral Chang,
นะ
we're no Russians. None of us.
ภาคนี้รู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆสงครามโลกครั้งที่3อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
Here it comes!
เห็นมีจีนด้วยนะฮะอุ้ย จีนไม่สนใจสนจงอะไรละ ตอนนี้กูสนใจไอ้เฮลิคอปเตอร์
What's happening?
แฮกเกิดอะไรขึ้น อ๋อ shit โอ้โหเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างๆเลยมึง โอ้
Where the fuck is it? Where'd it go? You don't see it?
มันไปไหนแล้วตอนนี้เห็นมันไหม เฮ้ย เห็นแล้ว โอ้ย เฮ้ย เร็วขึ้น โอ้ shit เกือบตายห่าแล้วนะ เฮ้ย step on it damn it โอ้ยเหี้ยมาแล้ว โอ้โห อ้า ไอสัตว์ fuck oh shit อ้าตกแล้ว oh my god เผาแม่งเลยไอ้สัตว์เฮ้ย มึง ฝากลูกเมียข้าด้วย Yeah target principal engaged Oh shit ไอ้เหี้ยลูกกะลี Oh my god ลูกกะลีลงไปแล้วอู้ strike เย็ดแม่ นะนี่คือต่อจาก 17 นาทีของ Battlefield 4 นั่นเองนะ ครับ
Tombstone retrieved the intel.
เกิดอะไรขึ้น
And in the event of a Chinese military coup,
Tombstone ได้รับข้อมูลแล้ว แล้ว ก็
the Russians would be loyal to Admiral Chang.
That confirms the report from our asset in China.
So Staff Sergeant Dunn was killed for something we already know.
โอ้
There's rioting in the streets of Shanghai, Captain, and the Russians are getting involved.
Sergeant Dunn นะฮะหัวหน้าของ ทีม Tombstone
We needed to know for sure.
ตายห่า นะฮะข้อหา
That we had to lock down Suez is delicate enough.
ไม่ใช่ข้อหา ตายเพราะ ว่าเป็นหมันนะฮะ โดน
One wrong move, we're talking war.
หมันแดก
You have your orders.
<laughs> โดนพระเอกตัดควย
Steaming towards the east coast of China.
เย้จบ mission แรกแล้วนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ทุยนะครับ bye bye ไปแล้วนะครับ ต่อ part หน้า
Rated M for mature.